อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน น้อยทำสวนนะคะ วันนี้พามาดู นี่ค่ะ มะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิลัคกี้ อุ้ยสุกเต็มต้นเลยจ้า ดูดิ อุ้ย เยอะ จะเด็ดทีเดียวเสียทุกลูก ครวญคิดดูอยู่ไม่ นาน ดูสิคะน้อยห่อเอาไว้อย่างนี้เห็นไหม ไม่อย่างนั้นไม่ทันนกค่ะเพื่อนๆนกกินหมดเลยจ้ะ นกก็ชอบนะคะ มะเดื่อฝรั่ง มีประโยชน์ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีใยอาหารสูงนะคะ เพื่อนๆหาไว้ปลูกไว้ทานนะคะ สักต้นนะคะ ไว้เก็บกินนะคะ วันละลูกสองลูก อันนี้น้อยเก็บไปเยอะแล้วค่ะ น้อยเก็บกินไป ไปหลายหลายลูกมากแล้ว นะคะ เขาก็ออกเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้เราได้ชิม อันนี้น้อยปลูกไว้ใน ล้อรถยนต์นะคะ นี่ออกไปจนสุดก้านสุดกิ่งเลยทีเดียวจ้า เห็นไหมคะ นี่ ถ้าต้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ลูกเขาก็จะโต ผลเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ ต้นยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ ลูกก็พอใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ มีลูกทุกกิ่งก้านนะคะ อันนี้กิ่งนี้ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าบ้านน้อยนะคะ เป็นหน้าบ้านเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ฟ้าครึ้มๆค่ะ บรรยากาศขมุกขมัว ดูสิคะ พามาชมมะเดื่อฝรั่งที่ปลูกเอาไว้ใน ล้อรถยนต์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้อยชำชำอ้อยนะคะ อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะคะ นี่สุพรรณบุรีหนึ่งก็ชำเอาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขางอกหน่อขึ้นมาเราก็จะไปหาที่ปลูก น่าจะเป็นบ้านน้องฟ้าแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านน้อยก็เต็มพื้นที่หมดแล้วนะคะ หน้าบ้านก็มีอยู่เพียงเท่านี้เนาะ เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ ก็ ปรับปรุง ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาเป็น ที่ปลูกพืชผักนะคะ นี่มะเดื่ออุทุมพรนะคะมะเดื่ออุทุมพรนะ ก็ มีหลายต้นเลยนะคะ นี่ใครที่สนใจนะคะ มะเดื่ออุทุมพรเพาะเมล็ดนะคะ ก็ เอ่อไทยถามไปที่ พี่เอได้นะคะ ช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็พี่เออันนี้พี่เอก็แบ่งปันมาให้น้อยนะคะ ก็โตแล้วค่ะพี่เอค่ะเห็นไหม ขอบคุณพี่เอนะคะที่ เอ่อแบ่งปันให้น้องนะคะ ก็ สอนวิธีการ ตอนการขยายพันธุ์นะคะมะเดื่ออุทุมพรมะเดื่อฝรั่ง นะคะ ก็ นี่ค่ะน้อยก็ได้ไว้หลายกิ่งเลยก็ขยายเอาไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นอิรักกี้นะคะเพื่อนๆในรอรถยนต์ นะคะ เห็นไหมคะสวยงาม เอ่อมะเดื่อฝรั่งนี่เขาจะชอบดินโปร่งๆนะคะน้อยก็เลย ส่วนมากก็จะเน้นทำเป็นเอ่อ นี่นะคะท่อนมงท่อนไม้นะคะใส่ไว้เนาะ ก็ เดี๋ยวรอให้เขา เดี๋ยวน้อยจะเอาขวานมาจามนะคะมาสับ ให้เขาเล็กลงกว่านี้หน่อย รอให้เขาแห้งอีกนิดนึงนะคะเนี่ยก็จะให้เล็กลงประมาณไซส์อย่างนี้นะคะ เนาะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะเป็นมะเดื่อ อันนู้นไว้อิสราเอลอันนี้ก็ อันนี้ก็เอ่ออิรักกี้ นะคะ อันนี้ก็เอ่อ ออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียไม่รู้เมื่อไหร่จะมีลูกมาให้ได้ชิมนะออสเตรเลียนี่ก็ นี่นะคะโต ก็โตพอสมควรแล้ว เอ่อถ้าอยากเพื่อนๆอยากจะชิมผลได้เร็วนะคะแล้วก็ได้ขยายพันธุ์เร็วเนี่ยก็ขอแนะนำให้เป็นตัวนี้นะคะอิรักกี้ค่ะอิรักกี้นี่ โตเร็วนะคะแล้วก็มีลูกให้ได้ชิมเร็วนะคะตอนได้เร็วนะคะกิ่งอย่างนี้เราก็สามารถจะตอนได้แล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะตอนได้แล้วแต่ว่า น้อยก็มีอิรักกี้หลายกิ่งแล้วก็จะเก็บไว้ ชิมผลนะคะ เรื่อยๆเนาะ นะคะ บ้านเราก็ชอบ กินผลมะเดื่อกันทุกคนเลยค่ะโดยเฉพาะป๊าป๊านี่ ติดใจ บอกว่าอร่อยนะคะ เรามีพื้นที่น้อยนะคะน้อยก็เลยปลูก พืชที่ มีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์นะคะได้เร็วเนาะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าได้นะคะ ก็จึงเลือกเป็นมะเดื่อนะคะมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งนะสายพันธุ์ต่างๆนะคะตอนนี้ก็ ตอนแล้วก็ขยายพันธุ์เอาไว้ นะคะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะหัดทำไปนะคะ นี่วันนี้น้อยก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูมาชมนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้อยนะคะเสมอเลยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ